มาดูถ้อยแถลงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายมาริศเสงี่ยมพงศ์ครับในการประชุมกับผู้แทนของประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกรอบอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่สำนักงานสหประชาชาตินครเจนีวาโดยการกล่าวถ้อยแถลงของนายมาริศเสงี่ยมพงศ์ในครั้งนี้ครับต้องบอกว่าเป็นถ้อยแถลงที่สำคัญนะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้มีการประชุมกับผู้แทนของประเทศต่างๆและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกรอบอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งมีการจัดการประชุมที่สำนักงานสหประชาชาตินครเจนีวาท่านบอกว่าตอนนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้ที่ให้ผมมาเข้าร่วมการประชุมที่นครเจนีวาซึ่งเป็นเมืองหลวงด้านมนุษยธรรมของโลกและเป็นที่ตั้งถาวรของสำนักงานอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรือที่รู้จักกันในนามของอนุสัญญาออตตาวาในวันนี้เมื่อได้เดินทางเข้าสู่สำนักงานสหประชาชาตินครเจนีวาได้ผ่านเรื่องของประติมากรรมเก้าอี้หักขอย้ำเตือนครับว่าอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนี้ไม่ใช่เพียงสนธิสัญญาเท่านั้นหากแต่เป็นสัญลักษณ์ในการแสดงเจตจำนงร่วมกันของมนุษยชาติที่จะยุติความทุกข์ทรมานจากหนึ่งในอาวุธที่ไม่เลือกเป้าหมายและไร้มนุษยธรรมเท่าที่มนุษย์เคยประดิษฐ์ขึ้นมาอนุสัญญานี้ครับเป็นอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเป็นหนึ่งในเรื่องราวความสำเร็จของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและเรื่องของการลดอาวุธเพื่อให้ความสำเร็จนี้คงอยู่ต่อไปได้คุณค่าของอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลจะต้องได้รับการพิทักษ์และปฏิบัติกันอย่างจริงใจครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งท่านก็ได้มีการกล่าวถ้อยแถลงนะคะในการประชุมนี้ และท่านก็หวังว่าประเทศไทยหวังความร่วมมือนี้จะดำเนินไปอย่างรวดเร็ว เพื่อฟื้นฟูสันติภาพการเก็บกู้ทุ่นระเบิด และขับเคลื่อนเป้าหมายร่วมในการสร้างแนวชายแดนที่ปราศจากทุ่นระเบิด อย่างไรก็ดีเพื่อให้ความร่วมมือเกิดขึ้นอย่างแท้จริงและจริงใจ กัมพูชาจะต้องไม่ขัดขวางการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของประเทศไทย ซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้ได้เกิดขึ้นมาแล้ว สิบหก ครั้งในช่วง แปด เดือนที่ผ่านมานอกจากนี้เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่กัมพูชาต้องไม่วางทุ่นระเบิดใหม่
ครับ
และเป็นความสำคัญอย่างยิ่งที่กัมพูชาจะต้องไม่กระทำอื่นใด ซึ่งทำให้สถานการณ์บานปลาย รวมถึงการใช้สตรีและเด็กผู้บุกรุกเข้ามาในดินแดนไทย ก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าไม่มีผู้ใดควรต้องทนทุกข์ทรมานจากอาวุธที่ไร้มนุษยธรรมนี้ และประเทศไทยจะยังคงยึดมั่นในหลักการมนุษยธรรม ซึ่งเป็นหัวใจของอนุสัญญาฉบับนี้ต่อไป
ใช่แล้วครับนี่ก็คือถ้อยแถลงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับที่สำนักงานสหประชาชาตินครเจนีวา